สวัสดีครับ ผมชื่อ Nonthakon Jitchiranant นะครับ รหัส หกสองศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ห้าสอง สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นการบ้านที่ หนึ่ง นะครับของวิชา Human Computer Interaction โดยก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของเมาส์ เรื่องของ Keyboard Display แล้วก็เรื่องของ Mobile Device นะครับ ว่ามันมีการออกแบบยังไงบ้าง และมันส่งผลอะไรต่อ ร่างกายหรือว่าการใช้งานของเราบ้างนะครับ ครับก็มาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ ก็คือเมาส์นะครับ เมาส์ก็คืออุปกรณ์ที่เราเอาไว้ใช้เพื่อขยับเคอร์เซอร์ที่มันชี้บนหน้าจอนะครับ ในรูปอันนี้ก็จะเป็นเมาส์อันแรกของโลกนะครับ ก็คือหน้าตามันก็จะอาจจะแปลกๆนิดนึง ก็จะมีลูกกลิ้งแล้วก็จะมีปุ่มกดนะครับ ก่อนที่จะพูดว่าเมาส์เนี่ยมันมีการใช้งานแล้วก็ออกแบบยังไงเนี่ย ผมอยากจะเล่าเรื่องของประวัติศาสตร์คร่าวๆของการเกิดเมาส์ขึ้นมาก่อนนะครับ เมาส์ตัวแรกที่เราใช้กันนะครับที่มีการผลิตแล้วก็ออกแบบขึ้นมานะครับ เราจะเรียกกันว่า Engelbart Mouse นะครับ ซึ่งไอ้เมาส์ตัวแรกเนี่ยถูกออกแบบโดยคนที่ชื่อว่า Engelbart นั่นแหละนะครับ ตามชื่อของเมาส์เลย โดยมันถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสาม นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมาส์เนี่ยด้วยความที่ว่ามันมันเป็น device ที่มีการใช้งานน่าสนใจนะครับ ก็เลยมีบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทที่เอาไปวิจัยต่อนะครับ อย่างเช่นบริษัท Xerox PARC อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอาเมาส์ตัวนี้ของคุณ Engelbart เนี่ยไปพัฒนาต่อ แล้วก็อาจจะมีการใช้งานในคอมพิวเตอร์ของ Xerox จนมี สตีฟ จ็อบส์ไปเห็นเมาส์ที่มีการใช้ในใน Xerox เนี่ยเขาก็เลยเอามาทำต่อเป็น Mac โอ เอส นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ ทุกวันนี้นะครับ เราก็จะเห็นเมาส์ในในหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่เป็น mechanical mouse นะครับ อันนี้เป็นเมาส์แบบเก่านิดนึงนะครับ จะเป็นเมาส์ที่ทำงานโดยการใช้งานแบบมีการไขมีมีฟันเฟืองที่เอาไว้หมุนลูกกลิ้งนะครับ คือลูกกลิ้งเนี่ย เวลาที่เราเลื่อนเมาส์เนี่ย ลูกกลิ้งนี้มันก็จะหมุนไป ซึ่งเวลาที่มันหมุนไปนะครับ ไอตัวมอเตอร์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะขยับไป แล้วก็เราก็จะใช้การวัดมุมของมอเตอร์พวกนี้เพื่อที่แบบเอาไว้ดูว่าเออ มันมีการหมุนไปกี่องศากี่องศานะครับ แล้วก็เอาไปคำนวณระยะบนหน้าจอ อันนี้ก็จะเป็นเมาส์แบบลูกกลิ้งนะครับ ลักษณะเป็น mechanical mouse แต่ว่าเมาส์ที่เราจะใช้บ่อยทุกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเมาส์แบบ optical mouse นะครับ ในที่นี้เราจะมีเซ็นเซอร์ที่เป็นเหมือนไดโอดเปล่งแสงตัวหนึ่งเอ่อเราจะมีเซ็นเซอร์ที่เป็นเซ็นเซอร์เอาไว้อ่านค่าจากไดโอดเปล่งแสงเนี่ย เวลาที่เราขยับเมาส์ไปนะครับ ไดโอดเนี่ยมันก็จะมีการเปล่งแสงแล้วก็มีการเปลี่ยนนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ โดยเซ็นเซอร์นี้จะทำการวัดค่าที่มันอ่านได้จากการตกกระทบของไดโอดจากแสงแสงของไดโอดนะครับ แล้วก็เอาไปแปลงค่านะครับ แล้วก็เอาไปเหมือนกับคำนวณว่า เอ๊ะ ในหน้าจอมันควรจะไปอยู่ที่มุมไหนองศาไหน อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆของเมาส์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเมาส์นะครับก็มีอยู่หลายแบบมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่มีสายนะครับ แบบก็คืออาจจะมีสาย ยู เอส บี เสียบขึ้นกับเสียบกับพอร์ตคอมแล้วก็ใช้ขยับไปมา แล้วก็มีเมาส์อีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบ wireless นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะสะดวกในการใช้งานมากขึ้น เพราะว่าไม่ต้องมีสายระโยงระยางเวลาพกพาก็พกพาง่าย อ่ะ ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะไปพูดว่าการออกแบบของเมาส์เนี่ยมันดีต่อการใช้งานของเราหรือเปล่า อยากจะขอแนะนำคำว่า ergonomic นะครับ คือทุกวันนี้เราได้ยินคำว่า ergonomic บ่อยมากครับ ซึ่งเหตุผลที่ได้ยินบ่อยก็น่าจะเป็นเพราะว่าทุกวันนี้คำว่า office syndrome มันเป็นอะไรที่เป็น buzzword มากๆคือทุกคน แทบจะทุกคนเลยเนี่ยที่ใช้งานทำงานกับคอมพิวเตอร์เนี่ย แล้วก็ด้วยความที่ว่า work from home ด้วย เรามักจะมีอาการแบบ office syndrome กันประจำนะครับ ซึ่งเขาก็เลยมีคนที่ออกแบบเก้าอี้นะครับ เก้าอี้รูปแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งเขาเรียกกันว่า ergonomic chair จะเป็นเก้าอี้ที่แบบถูกออกแบบมาเพื่อให้มันตรงตามหลัก ergonomic นะครับ ก็คือมนุษย์เนี่ยควรจะ ควรจะนั่งแบบไหน ควรจะแบบ ตั้งคอกี่องศา ควรจะตั้งขากี่องศาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ ergonomic ภาษาไทยคือการยศาสตร์นะครับ ก็คือ เราจะทำยังไงให้ร่างกายของเราเนี่ยมัน มันอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม แบบว่าเวลานั่งทำงานนานๆจะได้ไม่ปวดหลัง ไม่มีอะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็คือนิยามสั้นๆของ ergonomic นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าคำว่า ergonomic เนี่ยมันก็ถูกเอาไป apply ได้กับหลายๆอุปกรณ์นะครับ อย่างเจ้าตัวเมาส์อย่างนี้เองก็สามารถที่จะเอาไปเราเอาหลัก ergonomic เข้าไป apply ได้นะครับ เราอาจจะเห็น คำว่าเมาส์เพื่อสุขภาพบ่อยมากขึ้นนะครับในทุกวัน อย่าง ไอ้ภาพสามภาพตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นเมาส์สุขภาพนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขออธิบายจากรูปตรงนี้นะครับ เมาส์ปกติที่เราใช้กันก็จะเป็นเมาส์ลักษณะนี้นะครับ ก็ ก็คือเป็นเมาส์แบบ เราเอาไปวางตรงพื้น แล้วก็เราก็ขยับแบบ ขยับแบบ horizontal อะไรใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้เมาส์แบบนี้เนี่ยมันไม่ดีต่อ ergonomic เพราะว่าจะเห็นนะครับว่ามันมีการกดทับ เราเนี่ยต้องต้องเอาข้อมือของเราเนี่ยกดทับลงไปนะครับ ซึ่งมันผิดผิดหลัก ergonomic นะครับ มันก็จะมีเมาส์สุขภาพที่ออกแบบมาเพื่อให้ถูกหลักตามหลัก ergonomic นะครับ โดยเมาส์แบบนี้มันมักจะเป็นเมาส์ในรูปแบบ vertical mouse นะครับ แบบนี้มันจะเป็นเมาส์หน้าตาแปลกๆนะครับ แต่ว่าเวลาที่เอาเมาส์แบบนี้มาใช้นะครับ มันจะทำให้ การยศาสตร์ของเราดีขึ้น ใช้ไปนานๆก็จะไม่ปวดมือนะครับ อุปกรณ์ต่อมาที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ก็คือคีย์บอร์ดครับ โดยคีย์บอร์ดเนี่ยครับก็คืออันที่ผมแปะรูปไว้ตรงนี้นะก็คีย์บอร์ดเนี่ยถือเป็น device หนึ่งที่มีการพัฒนามาอย่างยาวนานมากแล้วนะครับ ก็มีการใช้งานตั้งแต่ยุคสมัยที่เรายังไม่มีคอมพิวเตอร์เลย ที่เราเอาไว้พิมพ์ดีดพิมพ์จดหมายพิมพ์ข้อความนู่นนี่นั่นนะครับ ประวัติศาสตร์คร่าวๆของคีย์บอร์ดนะครับ เนื่องมาจากว่าคีย์บอร์ดเนี่ย มันเป็นอุปกรณ์ที่ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องพิมพ์ดีดนะครับ ก็เครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์มาค่อนข้างยาวนานนะครับถ้าเทียบกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อื่นๆ โดยเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ก็จะมีแป้นเหย้านะครับ แล้วก็จะมีปุ่มที่เป็นปุ่มคีย์นะครับ แล้วก็เราก็จะใส่กระดาษลงไปตรงนี้ เวลาเรากดพิมพ์ตึกตึกตึกไปครับ ไอ้เจ้าแป้นเหย้าตรงนี้มันก็จะวิ่งขึ้นไปเคาะกระดาษนะครับ ก็เลยมันก็เลยจะเอาหมึกไปแปะตรงกระดาษเพื่อให้มันเกิดข้อความขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่คนเราย้ายจากแป้นพิมพ์ดีดเนี่ยมาใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ด้วยความที่ว่าเราคุ้นชินกับไอ้เจ้าลักษณะของแป้นพิมพ์อยู่แล้ว เราก็เลยยกหน้าตาของมันนะครับ มาใช้ในคีย์บอร์ดที่เราใช้กันทุกวันนี้ด้วยครับ อย่างตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นคีย์บอร์ดตั้งแต่ยุคสมัยเริ่มแรกของคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นคีย์บอร์ดชื่อว่า ไอ บี เอ็ม Model M นะครับ ปัจจุบันก็ ยังมีบางคนที่เอามาใช้งานอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ด mechanical ที่แบบ มันมันประกอบด้วยสปริงจริงๆนะครับ เวลาเวลาพิมพ์เข้าไปเนี่ยมันก็ให้สัมผัส ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็ เป็นคีย์บอร์ดที่มี inspiration มาจาก ตัวแป้นพิมพ์แบบพิมพ์ดีดนะครับ หรือปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆให้มัน compact ลงมากขึ้นเรื่อยๆครับ ไอ้รูปข้างล่างนี้ที่ผมเอามาแปะก็คือ คีย์บอร์ดของ Microsoft นะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไว้ใช้กับ Surface ก็ลักษณะของมันก็จะเป็นแป้นพิมพ์แบบ Chiclet ครับ คือค่อนข้างบางแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมี อุปกรณ์ mechanic เยอะแยะมากมายนะครับ เวลากดพิมพ์ไปก็ไม่มีเสียง อันนี้คือประวัติคร่าวๆของคีย์บอร์ดนะครับ ครับ โดยคีย์บอร์ดเนี่ยด้วยความที่ว่าปกติแล้วคีย์บอร์ดที่เราเห็นกันมันก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่แบบเรียงเป็นเส้นไปเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วคนเราเนี่ย มือของเรา มันไหล่ของเราเนี่ยมันไม่ได้กว้างแค่เท่าคีย์บอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบเหมือนกับหุบแขนเพื่อที่จะเอามาพิมพ์นะครับ เวลาพิมพ์ไปนานๆเนี่ยมันมันจะไม่รู้สึกดีเท่าไหร่ เขาก็เลยมีการออกแบบให้มันถูกตามหลัก ergonomic นะครับ ว่าเออเนี่ย ในเมื่อเราต้องหุบแขนมานะครับ แทนที่เราจะแบบหุบแขนเราก็ต้องเอามาเรียงตรงอย่างเงี้ยครับ แบบ ไปนานๆมันจะชาแขนหรืออะไรเงี้ย แล้วก็แบบแค่เอียงแขนมาเฉยๆเพื่อพิมพ์ไปเลย ถ้าเกิดพิมพ์ไปอย่างเงี้ยเนี่ยครับ มีการแยกมือสองข้าง มือแต่ละข้างก็จะแบบไม่ต้องแบบเอามาอยู่ในองศาเดียวกัน ก็เลยจะทำให้เราเนี่ยพิมพ์ได้นานขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ ergonomic นะครับ คือมีการวางแป้นแบบ เรียงให้ถูกตามหลัก ergonomic เลย ergonomic เลยนะครับ ครับ แต่ว่านะครับถ้าไหนๆก็พูดเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ ผมก็เลยอยากพูดเรื่องของคีย์บอร์ด layout ด้วยนะ ซึ่งเรื่องของคีย์บอร์ด layout เนี่ยก็จะเป็นเรื่องสำคัญกันประมาณหนึ่งครับ จากที่ว่าประวัติศาสตร์ของแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดเนี่ยมันค่อนข้างยาวนานนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยสมัยก่อนเหตุผลที่เราต้องเรียงเป็น layout อย่างนี้นะครับ แบบ layout แบบ QWERTY นะครับ เนื่องมาจากว่าแต่ก่อนเนี่ยแป้นเหย้านะครับ ถ้าเกิดเราเรียงคีย์บอร์ดให้มันดีนะครับ เวลาเราพิมพ์ไปตัวแป้นเหย้าเนี่ยมันจะไปชนกันนะครับ เขาก็เลยออกแบบแบบ QWERTY ขึ้นมา ซึ่งมันเป็นแบบที่พอดีที่เราจะไม่พิมพ์ให้มันชนกัน แต่ว่าแป้นพิมพ์มันก็ไม่ได้สับสนเกินไปจนเรียงยาก แล้วก็เราก็พิมพ์ได้ความเร็วได้ไม่ช้าเกินไป แต่ว่าเวลาที่เราย้ายขึ้นมาใช้คอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย มันไม่มีแป้นเหย้าอีกต่อไปแล้วนะครับเหตุเราก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องเรียง layout แบบ QWERTY อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าไอ้ layout แบบ QWERTY เนี่ย มันมีการจัดเรียง word wording ที่ไม่ดีนะครับ บางทีเราต้องไปพิมพ์ พิมพ์ที่ row row ที่ สาม หรือ row ที่ หนึ่ง อะไรเงี้ย ซึ่งแบบมือเรามันอยู่ที่ row ที่ สอง นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ ergonomic ของการพิมพ์ไม่ดีเท่าไหร่ เขาก็เลยมีการออกแบบคีย์บอร์ด layout ขึ้นมาแบบใหม่ ก็จริงๆ layout ที่เป็น alternative เนี่ยมีหลายแบบมากนะครับ แบบแบบที่เป็นที่นิยมกันก็จะมีหลายตัว อย่างเช่นตัวนี้ที่ผมยกมาจะเป็นแบบ Dvorak นะครับ แบบ Dvorak เนี่ยถูกออกแบบโดยคุณ Dvorak นะครับ คือเขาเห็นว่าเออแป้นพิมพ์แบบ QWERTY เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาก็เลยมาออกแบบเพื่อที่ว่าเวลาพิมพ์เนี่ยเราจะแทบไม่ต้องยกมือเลยครับ อันนี้ก็เป็นแบบ Dvorak แต่ว่าแบบ Dvorak เนี่ยมันใช้งานยากไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเออคนส่วนใหญ่เขาย้ายมาจาก QWERTY เนี่ยเขาต้องมาหัดหัดแบบ Dvorak เนี่ยมันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเรียงแปลกประหลาดนะครับ แปลกไปจาก QWERTY ค่อนข้างเยอะ เวลาเวลามาหัดเนี่ยก็เลยหัดยาก แล้วแบบเออถ้าใช้ Dvorak แล้วกลับไปใช้ QWERTY เนี่ยก็แทบจะใช้ไม่ได้เลย ก็เลยมีคนออกแบบแบบที่ชื่อว่า Comac ขึ้นมานะครับ โดยแบบที่ชื่อว่า Comac เนี่ยเราได้รับ inspiration มาจาก QWERTY แต่ว่าก็เอามาจัดเรียง wording ให้มันดีกว่าเดิมนะ คนที่ย้ายมาจาก QWERTY มาใช้ Comac ก็จะไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก สังเกตนะครับ อย่างเช่นว่าตัว Z X C อย่างเงี้ย คนที่เขาใช้คีย์ลัดแบบ Ctrl Z Ctrl X Ctrl C Ctrl V อะไรเงี้ยจาก QWERTY ชินแล้ว พอย้ายมาจาก Comac ไอ้ปุ่มคีย์ลัดพวกนี้มันก็ยังอยู่จุดเดิมนะครับ แต่ว่าไอ้คนที่ใช้ Dvorak กลายเป็นว่าเขาต้องมาเรียนรู้คีย์ลัดใหม่ ซึ่งเอออาจจะปวดหัวไปบ้างครับ ครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของเรื่อง ergonomic ในคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมีมีสอง aspect ที่เราต้องคุยกันก็คือ เราเห็นหน้าตาคีย์บอร์ดที่เป็นฮาร์ดแวร์มันหน้าตาอย่างไร แล้วก็เรื่องที่สองก็คือ เวลาที่เราได้คีย์บอร์ดมาเนี่ย เราจะจัดเรียง layout ยังไงให้เราพิมพ์ถนัดนะครับ ครับก็ตัวต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือมอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์เนี่ยนะครับก็ เล่าประวัติศาสตร์คร่าวๆเหมือนเดิมนะครับก็มอนิเตอร์ของคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันเนี่ยก็จะมีอยู่สามยุคหลักๆนะครับก็จะเป็นยุคที่เป็น ซี อาร์ ที ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ตัว คอมที่มันเป็นจอแบบจอจอนูนนะครับแบบข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีไฟหลอดใหญ่ๆเพื่อที่จะแบบว่าเออฉายแสงแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเป็น เหมือนกับ เอ่อเป็น cathode ray ที่ คอยปรับ ปรับสีปรับอะไร แล้วก็มี อ่ามี cathode ray ชี้มาจากข้างหลังนะครับแต่ว่าสังเกตนะครับว่าจอมันเป็นขอบโค้งอย่างนี้นะครับ พอจอมันเป็นขอบโค้งเนี่ยปัญหาก็คือว่าไอ้ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันมันไม่ได้แบบ เป็นมันไม่ได้แฟลตไปแล้วมันไม่ได้เนียนตานะครับเวลาจ้องไปนานๆมันก็จะแบบ เอออาจจะมึนตาบ้างเพราะว่ามันเว้าบ้างมันอะไรบ้างนะครับแล้วก็สังเกตว่าเออด้วยความที่ว่ามี cathode ray อยู่ข้างหลัง สีมันก็เลยจะชัดเฉพาะตรงกลางครับแล้วแบบตรงขอบๆไปสีมันอาจจะแบบไม่ค่อยชัดสีมันอาจจะเบลอบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นจอ ซี อาร์ ที ยุคแรกครับ ทีนี้ก็มีจอยุคต่อมาก็จะเป็นจอ แอล ซี ดี ซึ่งจอ แอล ซี ดี เนี่ยเขาจะมีเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยน backlight นะครับคือข้างหลังแทนที่จะใช้ cathode ray เนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้เป็น แผง แอล ซี ดี แทนซึ่งไอ้แผง แอล ซี ดี แล้วก็ข้างหน้าก็จะเคลือบด้วยตัวเม็ดสีที่เอาไปกระจัดกระจายนู่นนี่นั่นนะครับพอมาใช้ แอล ซี ดี แล้วเนี่ยข้อดีก็คือจอมันไม่นูนนะครับอย่างอย่างอันนี้จอมันโค้งนะครับจอมันโค้งแต่อันนี้จอมันก็แบบจอแบนเลยนะครับ แต่ว่าจอ แอล ซี ดี เนี่ยมันก็มันก็ยังไม่ได้ perfect ครับเพราะว่าแสงมันมันก็มีแสง มันจำเป็นที่ต้องฉายแสงมาตลอดเวลานะซึ่งตรงนี้ก็ ก็เลยอาจจะเปลืองไฟหรืออะไรอย่างนี้บ้างนะครับ เราก็เลยมาใช้จอแบบใหม่ก็คือจอ แอล อี ดี ซึ่งจอ แอล อี ดี อันนี้จริงๆมันก็ทำงานคล้ายๆกับจอ แอล ซี ดี นะครับมันเปลี่ยนจาก แอล ซี ดี เนี่ยแผงข้างหลังมันเป็นแผง แอล ซี ดี แต่พอเปลี่ยนมาใช้ แอล อี ดี เนี่ยแผงข้างหลังมันจะเป็นแผง แอล อี ดี แทน นะครับซึ่งมันก็จะประหยัดไฟมากขึ้นแล้วก็ บางทีมันก็จะได้สีที่คมชัดมากขึ้นด้วยนะอันนี้เป็นจอ แอล ซี ดี ในรูปที่ผมแปะมาเป็นจอ Samsung ครับเรื่องของ ergonomic ของจอคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ เราจะใช้จอเนี่ยเราก็แค่ต้องตั้งให้มันถูกองศานะครับโดยเราก็ดูจากว่าเออเนี่ย ตาของมนุษย์เนี่ยขอบเขตของเรามองได้เท่าไหร่มองได้กี่องศาแล้วก็พยายามตั้งจอให้ได้อย่างนั้นนะครับ จอที่ ergonomic ดีเนี่ยเขาอาจจะออกแบบให้จอมันขอบโค้งอย่างนี้นะครับเพื่อที่ว่าเวลาเรามอง เราก็จะได้ไม่ต้องแบบ ลอกแลกสายตานะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปนะครับว่าเราควรจะตั้งจอยังไงนะครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราตั้งจอเราตั้งอย่างนี้นะครับก็เราอาจจะต้องแบบงอหลังงอคออย่างเงี้ยซึ่งอ่ามันถ้าเกิดตั้งไปนานๆเนี่ยจะเกิดอาการปวดหลังได้นะครับ ถ้าอยากให้ ergonomic ดีเราอาจจะเพิ่มเพิ่มโต๊ะอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแบบเสริมขนาดจอขึ้นไปเพื่อให้เราหลังตรงตลอดเวลาเราใช้งานคอมพิวเตอร์ โอเคครับ สำหรับอุปกรณ์สุดท้ายที่พูดถึงกันก็จะเป็น mobile device นะครับหรือพวกโทรศัพท์ต่างๆ ครับก็เหมือนเดิมนะครับประวัติศาสตร์คร่าวๆของโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์เนี่ยก็ถูก สร้างนะครับโดยคนที่ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลนะครับเขาเป็นคน ประดิษฐ์โทรศัพท์แล้วก็ประดิษฐ์อยู่ใน lab ชื่อว่า Bell Lab นะครับหลังจากที่เขาประดิษฐ์เนี่ยเขาก็มีการ จดสิทธิบัตรตัวโทรศัพท์ไว้แล้วก็ ตัวเกรแฮมเบลเนี่ยเขาก็ดังขึ้นมากจนแบบมีการก่อตั้ง Laboratory ตามชื่อของเบลครับเป็น Bell Laboratory ด้วย แล้วก็มีการพัฒนาต่อมาเรื่อยๆครับมันก็เป็นโทรศัพท์แบบหมุนนะครับ มันก็จะมีโทรศัพท์แบบอ่ามีมี touch and tone นะครับแบบเวลากดปุ่ม ไปนะครับแล้วก็จะอ่าแล้วก็มี car phone นะครับอันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์ที่แบบ สามารถที่จะหิ้วไปไหนมาไหนได้ครับแล้วก็จะมี ต่อมาก็เริ่มมีโทรศัพท์มือถือที่แบบเป็นปุ่มกด แล้วก็เป็นโทรศัพท์ที่แบบไอโฟนนะครับแล้วก็มีโทรศัพท์ที่แบบเป็น Android ต่อมาเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆ โดยหลัก ergonomic ของโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบ มันให้ประโยชน์กับเราหลายอย่างแต่ว่ามันก็มีการเหมือนกับทำร้ายเราหลายอย่างนะครับ ปกติทุกวันนี้เวลาเราใช้โทรศัพท์เนี่ยเรามักจะก้มหน้าเล่นนะครับแบบทุกวันนี้แบบเราเวลาเราคุยกันเราไปนั่งกินข้าวกันเนี่ยเราก็แทบจะไม่คุยกัน ก็เป็นสังคมก้มหน้าประมาณนึงนะครับซึ่งไอ้การก้มหน้าเนี่ยมันก็ มันก็ไปทำอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับร่างกายเรานะครับอย่างเช่นว่ามันสามารถที่จะทำร้ายกระดูกสันหลังเราได้นะครับอันนี้ผมแปะรูปมาคร่าวๆนะครับว่าการที่เรา ก้มหน้าดูโทรศัพท์เนี่ย แต่ละองศาเนี่ยมันทำร้ายร่างกายเราขนาดไหนอันนี้สังเกตนะว่าเออเนี่ยถ้าเกิดเรามองตรงๆไม่ทำมุมอะไรกับกระดูกสันหลังเราเนี่ย เรากระดูกคอของเราเนี่ยมันจะ ต้องรับแรงประมาณ สิบถึงสิบสอง ปอนด์นะครับแต่ถ้าเราก้มลงมาอีกสิบห้าองศาเนี่ย กระดูกคอเราต้องรับแรงเพิ่มขึ้นถึงยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ หรือถ้าก้มมาสามสิบองศาเนี่ยเรากลายเป็นว่าเราต้องรับแรง กระดูกเราเนี่ยต้องรับแรงถึงสี่สิบปอนด์แต่ว่าถ้าเราก้มแบบหกสิบองศาอย่างเงี้ยสังเกตว่ากระดูกเราเนี่ยมันต้อง รับแรงถึงหกสิบปอนด์ซึ่งแบบมันค่อนข้างหนักเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าก้มหน้าเวลาเล่น อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของว่าโทรศัพท์ที่เราใช้ทุกวันนี้เนี่ยจอมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับ แต่กลายเป็นว่า ไอ้มือที่เราใช้เนี่ยมันก็ยังขนาดเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าไอ้แบบทุกๆปีเนี่ยที่โทรศัพท์มัน มีรุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆกลายว่าจอมันใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปเรื่อยๆกลายว่าแทนที่จอใหญ่ขึ้นแล้วจะใช้งานสะดวกขึ้น กลายเป็นว่ามันใช้งานยากขึ้นแทนเพราะว่านิ้วเราไปไม่ถึงนะครับอย่างนี้ รูปสีเขียวก็คือ องศาหรือว่าพื้นที่ที่นิ้วของเรามันสามารถ reach ไปถึงได้นะครับ ว่าเออถ้าเกิดเราจับในลักษณะนี้เราสามารถจับได้ในบริเวณนี้ถ้าเราจับลักษณะนี้สามารถจับได้ในบริเวณนี้ แต่ว่าถ้าเราจับท่าอื่นนะครับอย่างเช่นอ่าถ้าเราเราจับ จับแบบ one hand เนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานโทรศัพท์ได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าจับแบบนี้ครับคือเอามือหนึ่งรองแล้วก็เอาอีกมือหนึ่งเล่นเนี่ยแล้วก็จะใช้งานได้ประมาณแบบ อ่าอ๋ออันอันนี้คือแบบเปอร์เซ็นต์ที่คนใช้งานนะครับว่าเออเนี่ยคนใช้งานแบบ one hand ก็ใช้งาน ครับหน้านี้ก็จะเป็นสถิตินะครับว่าไอ้คนแต่ละประเภทเนี่ยว่าคนที่ใช้งานโทรศัพท์ ส่วนใหญ่แล้วเขาจับลักษณะไหนกันนะครับอันนี้เป็นผลวิจัยนะว่าเออมันจะมีคนประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ใช้โทรศัพท์มือเดียวนะครับแบบว่าจับมือเดียวแล้วก็เล่นนะครับก็มีสูงถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือคนที่เขาจับมือนึงแล้วก็ เป็นมือรองแล้วก็อีกมือนึงก็เล่นก็ มีอยู่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือคนที่เขาใช้โทรศัพท์สองมือก็มีแค่สี่มีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ก็จะสังเกตว่า ergonomic ของการออกแบบโทรศัพท์เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมา consider ด้วยนะครับว่าคนที่เขาเล่นจับโทรศัพท์แบบไหนเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์ เวลาออกแบบแอปหรือออกแบบหน้าจอหรือออกแบบอะไรเนี่ยเราก็ต้องออกแบบให้เป็นไปตาม ergonomic พวกนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ